สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีแขกมาเยือนครับ นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไสเนาะครับมื้อนี้
มาจากไอ้บ้านคำตะนาครับ
เชิญๆ ครับ เข้ามานี่ก่อนครับ
อำเภอสว่างแดนดิน
ผมกำลังสิจับกบส่งลูกค้า
ครับผม โอ้ย สะออนสิเหยียบลูกกบครับ หลายครับ
มาจากบ้านใดครับ
บ้านคำตะนาครับ
คำตะนา
คำตะนาเลยสว่างไปใช่ไหมครับ
ครับ
พนาบุรีทั้งปุนา
อ๋อ
ครับผม
คือจะได้อยากมาเลี้ยงกบครับ
ที่ไปที่มาคือว่าอยากกลับมาอยู่บ้าน
เดี๋ยวเขามาอยู่บ้าน
เฮ็ดงานอยู่อเมริกาเมื่อก่อนก็ไปแต่ร่อนก็ร่อนอยู่กรุงเทพฯ พู้นล่ะครับ ช่วง 20 กว่าปีแล้ว
โอ้ มาจากอเมริกาบ่นี่
ครับ ครั้งล่าสุดนี่มาจากอเมริกา
โอ้
อเมริกาไปเฮ็ดอยู่งานอเมริกาอยู่ 8 ปี ไปเป็นกุ๊กครับ อาชีพเป็นกุ๊ก เป็นกุ๊กมา 33 ปีครับ
โอ้
ครับผม ก็เลยมันถึงจุดหนึ่งเนาะ มันอิ่มตัว มันเบื่อ อิ่มตัว มันเครียดครับ
ครับ
เฮ็ดงานมาโดนๆ หลายๆ ปี คนเฮาผมว่ามันต้องสักมื้อหนึ่งแหละครับ มันต้องมีช่วงเวลาของไผของมัน ช่วงนั้นล่ะ ว่า เออ ถ้ามันก็บ่ผิดหรอกครับ คนอยากได้นั่น อยากมีบ้าน มีรถ มีนั่น มีนี่เนาะ ก็ธรรมดา แต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งก็ผมก็อยากแบบว่า ถ้าไผอยากมากะกลับมาอยู่บ้านครับ กลับมาเบิ่งแนวทางเพิ่นนี่แหละครับ ผมติดตามเพิ่นมาโดนหลายปี หลายปีครับ ตอนไปเฮ็ดงานอยู่อเมริกา เบิ่งวิถีชีวิต เบิ่งแนวคิดเพิ่นนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ว่ามันสามารถอยู่ได้ เลี้ยงเจ้าของอยู่ได้อะ ผมประทับใจ ผมก็เลยนำมาฮอดบ้าน
แต่รายได้บ่หลายคืออยู่เมืองนอกเด้
บ่หลายก็เฮาเตรียมใจแล้วครับ เตรียมใจว่าเฮาสิกลับมาอยู่ กลับมาอยู่แบบบ่ มันบ่ได้คาดหวังว่าต้องมีรายได้ ต้องอิหยัง อยากเลี้ยงแบบว่าอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เฮานี่นะ แบบอยู่แบบพอเพียงเฮานี่นะครับ
คือสมัยเป็นเด็กน้อย
ครับผม คือสมัยเป็นเด็กน้อยเมื่อ 30 40 ปีที่แล้วครับ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นครับ ครับ ก็เลยแล้วอยากมาเบิ่ง
มาได้จักเดือนแล้วครับ
4 เดือนครับ
เพิ่งมาได้ 4 เดือน
ครับผม กำลังเริ่ม กำลังเริ่มเฮ็ด กำลังเริ่ม ไร่นาสวนผสมสร้างแหล่งอาหารครับ
อ๋อ
นี่ครับ ก็เลยว่าอยากลองเบิ่ง อยากลองเอากบไปเลี้ยงเบิ่งนี่เป็นจั่งใดนี่
ครับ
คือว่าเลี้ยงบ่แบบธรรมชาติ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ
ครับ
คือว่าซุมื้อนี้มันบ่มีกบในทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยอยากลองเบิ่งว่า อยากอันเลี้ยงแล้วก็สิปล่อยลงไฮ่นาให้มันฟังเสียงกบเสียงหยังฮ้องจั่งซี้ครับ มันหาบรรยากาศแบบเก่าๆ บ่มีแล้ว ก็เลยอยากลองเบิ่ง
คือสมัยตะกี้เฮาไปไต่กบไต่เขียด ครับ แม่นบ่
ครับผม
ซุมื้อบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วครับ
อ๋อ ก็เลยอยากมาสร้างแหล่งอาหาร อยากมาสร้างกลับให้มันคือสมัยคือตะกี้
ครับผม เมื่อก่อนนี่ สมัยน้อยๆ จำได้นะครับ ย่างไปนำป่าเขา เห็นใบตอง ไปเหยียบเอานำใบตอง ซุมื้อนี้บ่มีครับ หาเบิดมื้อเบิดคืนก็บ่มี
ใบตองก็ หายาก ใบตองก็บ่มีแล้ว
ครับ ใบตองก็บ่มี ต้นไม้ก็บ่มีครับ
ต้นไม้ถูกตัดเบิด
ครับ ตอนนี้ก็ผมก็กลับมาอยู่บ้านได้ 4 เดือนก็ลงปลูกยางลงยางนา นำคันไถนา นำหยังแน่ล่ะครับ อยากให้มัน อยากฟื้นฟูธรรมชาติกลับขึ้นมาเก่านะครับ
ครับ
ค เพื่อนน่ะมือใหม่ครับบ่เคยเฮ็ด ห่างหายไปโดนก็อยากลองอยากลองเบิ่ง
ก็ถือว่าดีนะครับ อายุยังบ่หลายนี่ ถือว่ายังบ่สายนะครับบางคนมาเฮ็ดตอนคือมียายผู้หนึ่งโทรมาปรึกษาผมว่า
ครับผม ครับ
อายุ70กว่าเนาะ
ครับ
75อยากมาอยู่แบบนี้ว่าซั่น
ครับ
มาปลูกต้นไม้กลัวมันสิใหญ่บัดนี้
อืม
คนเฮาอายุจักปีล่ะทีนี้
ครับ
มันก็เลยแบบว่ามันสิสายไปแล้วนะ
ครับผม
นะฮะ
ก็ครับอยากฝากกัน พี่น้อง พี่ๆอ้ายๆน้องๆที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับ
อย่าหลงระเริงในอบายมุขยังสิ่งยังสิ่งยั่วยุหยังพยายามให้เก็บเงินแล้วก็ส่งมาให้ทางบ้านเฮ็ดไว้ท่าผู้ใดยังอายุยังน้อยครับมื้อหนึ่งเราอยากอิ่มโตแล้วเราอยากกลับมาเก็บเงินบ่พอแล้วจั่งกลับมาอยู่บ้านนะครับ มันก็สิแบบเราจั่งมาต่อยอดเอาทีหลังนะครับ อย่าหลงระเริงนำเหล้านำเบียร์หยังต่างๆนะครับ การพนันทุกอย่างนะครับอย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่ดีผมว่าเก็บเงินมาเฮ็ดจั่งซี้แหละครับเฮ็ดคือเพิ่นนี่ล่ะครับเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยจั่งว่าผมมาเบิ่งงานเบิ่งแนวทางความคิดความอ่านประทับใจครับรู้สึกประทับใจหลายๆครับผม
ตอนนี้มีช่องทางติดตามได้จั่งใดครับตอนนี้
ผมก็มีช่องอยู่ครับ เพิ่งจะเฮ็ดช่อง YouTube ครับหนุ่มคำตนาล่าฝันครับ
อืม
ก็แค่นั้นแหละครับ
มีเพจมีหยังบ่
บ่มีครับเพิ่งเริ่มครับผม YouTube
YouTube อย่างเดียวเนาะ อ๋อ ครับ ก็ดีครับ เพราะว่ามาอยู่บ้านเราอย่างน้อยก็ได้แชร์ประสบการณ์
ครับผม
อย่างเช่นว่าเราซื้อกบไปมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เราก็ถ่ายไว้ลงไว้1เดือนผ่านไป1 ปีผ่านไปแม่นบ่
ว่าครับ ว่ามื้อหน้าสิเป็นจั่งใด
แม่นเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของมัน
ครับผม
โดยเฉพาะต้นไม้มื้อนี้เราปลูกปั๊บ ปีหน้ามาเบิ่งแม่นบ่ล่ะมันก็สิ
ครับผม
เบิ่งความเปลี่ยนแปลงของมันคือผมปลูกนี่ล่ะ
ครับ
มันก็
งามต้นยางนาก็ใหญ่
นี่ต้นทำสาก็
ครับ
ใหญ่เร็วคือกัน
ครับผม
มันมีไม้ใหญ่ไวใหญ่ช้า ไม้เศรษฐกิจไม้ผลไม้รากไม้เรานี่แหละนะฮะ
เบิดอยู่กันกินนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้ครับ
ไปเดี๋ยวผมพายังไปเบิ่งไอ้นี่
ครับผม
นี่ครับบ่อเลี้ยงกบครับพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งนะฮะ นี่กบตัวละบาท2 บาทนะครับ พร้อมที่จำหน่ายแล้ว นะครับ เป็นกบรุ่นแรกครับ รุ่นแรกนะฮะ มาชมด้านบน นี่
บรรยากาศครับ โอ้ย มาเบิ่งเป็นตาอยู่
นี่ครับ ยกย่วงบนมันเย็น
ครับผมเป็นตาอยู่ร่ม
ลมว่อยๆลมช่วยๆลมคือ
โปร่งนะครับ
ก็มีหม่องนอนเว้นนี่แหละเปผมก็ได้
ครับผม
นอนอยู่นี่
ครับ
แล้วก็ฟังเสียงกบอยู่นี่
เห็นวิว เห็นวิว360 องศา
แมน
เกิน360
<laughs> นี่
100องศานะครับ
พูนชาวบ้านกำลังถมดินขนดินกัน ขนดินถมดิน บางคนขนถมดิน บางคนขายดิน
ครับ
เป็นในคำความรู้สึกที่เฮามาอยู่บ้านนี่เป็นจั่งใดแรกๆมันปรับตัวยากบ่
มันก็สำหรับผมก็บ่ยากหรอกครับ เพราะว่าผมเตรียมใจที่สิมาอยู่แล้ว
อือฮึ
เฮา เตรียมใจผมตื่นแต่ตี 3ลงทุ่งเลยครับถางป่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาอยากเฮ็ดนะครับ เพราะว่าใจเฮาเตรียมใจมาแล้ว เฮาก็เลยบ่รู้สึกว่า เฮามันยากแล้วก็มันน่าเบื่อหน่ายซั่นมันบ่แม่นซั่นนะครับยิ่งเฮ็ดยิ่งม่วนไปหน้าลางมื้อผมเข้าเรือนทุ่มหนึ่งครับ
มันเพลินแม่นบ่
ครับเพื่อนลางเที่ยตื่นตี 3ผมก็ลงทุ่งนอนบ่หลับ อยากให้มันแจ้งไวๆจังซี้นะอยากไปเฮ็ดไปหยังจังซี้นะครับ
มันบ่เมื่อยบ่
บ่เมื่อยนะครับ รู้สึกว่าถ้าคนอยากเฮ็ดแล้วมันสิบ่เมื่อยเมื่อยเราก็นั่งพัก มันบ่มีเจ้านายมาจี้เรามาว่า ต้องแบบต้องฟ้าวต้องฟังเลยต้องเร่งต้องรีบต้องทำเวลาจังซี้นะครับมันบ่แม่นสิมันสิต่างกันโดยสิ้นเชิงกับอาชีพเราที่เฮ็ดมาไปเป็นลูกจ้างเขาครับ
บ่ผมสงสัยนะคนบ่เคยจับจอบจับเสียมมาก่อนนี่มันยากอยู่เดะ
ครับเมื่อก่อนมันเคยเฮ็ดแต่สมัยน้อยครับนี่มือกลับมาอยู่บ้าน4
อะฮะ
เดือนนี่มือด้านเฮ็ดครับ
ใส่ถุงมือบ่ครับ
ก็ใส่อยู่ครับใส่มันก็สิเฮ็ด เราก็เตรียมใจมาแล้วครับมันก็ได้ก็ก็ยอมรับได้มีความสุข
แต่บางคนก็บ่ใส่กันเพราะว่าฝึกให้มือเจ้าของมันชิน
ครับผม ครับ ครับผมอันนี้ก็ด้านครับนี่ครับด้านคือกันชินแล้วครับเดี๋ยวนี้4
อืม
เดือนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวครับผม
โอ้
ตากแดดไปแมบก็แต่มันร้อนเราก็จะเฮ็ดเราก็หาเฮ็ดแนวหางานแนวเฮ็ดเฮ็ดในโฮมในหยังจังซี้นะครับ เราก็บ่ต้องไปตากแดดแมบๆจังซี้นะ
ถามเนี่ยมันขัดแย้งอยู่เดะเงินเดือนเป็นแสนนี่
คนก็
กับมาลำบากอยู่ทุ่งนานี่มันเป็นจั่งใดคนก็สิงึดอยู่เดะหรือจั่งใด
ครับ คน ก็สิว่าอยู่มันคือโง่แท้คนก็สิว่าอยู่แล้วครับ
<laughs>
แต่ว่า แสนนี่ครับเจ้านายเขาก็บ่อยากให้กลับมาหรอกครับ แต่ว่า
อา
มันสภาพคล้ายๆว่ามันบ่ไหวแล้วความเครียดความหยังเฮามันอิ่มมันคือว่าจนบ่อยากได้เงิน
อืม อืม
ก็อยากมาหาอยู่แบบจั่งซี้ครับ แบบบ่ดิ้นบ่รนตื่นเช้ามาบ่ต้องเร่งรีบบ่ต้องฟ้าวไปตอกบัตรบ่ฟ้าวไปสแกนนิ้วจังซี้นะครับบ่ต้องเร่งรีบว่า
อืม
เฮ็ดอาหารเร็วๆตามคำสั่งคนจังซี้นะต้องโอ้โฮมันบ่ไหวครับบัดนี้ผมมาอยู่บ้านมันต่างกันโดยสิ้นเชิงคือว่า เราอยากเฮ็ดตอนไหนเราก็เฮ็ดได้อยากพักตอนไหนเราก็พักได้นั่งตอนไหนก็นั่งได้ บ่ต้องกดดันบ่ต้องเครียดอันนี้เลิกงานมาตอนนั้นเนาะครับโอ้ย เป็นจั่งใดอธิบายจนแบบ จักสิอธิบายว่าจั่งใดครับมันจนบ่ไหว
เคยอยู่พู้นเคยนอนวันบ่เนาะครับ
นอนแต่วันหยุดครับ
นอนแต่วันหยุด
ครับผมนอนแต่วันหยุด เฮ็ดงาน6 มื้อครับ
อะฮะ
หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งมื้อนั้นล่ะสิได้มีเบิ่ง YouTube แนวเพิ่นเฮ็ดเกษตรเบิ่งนั่นเบิ่งนี่มันก็มีโอกาสเบิ่งช่องทางไว้เพื่อที่ว่าวันหนึ่ง ตั้งเป้าไว้ว่าคิดในใจว่าสิกลับมาแล้วสิมาอยู่แบบจั่งซี้ครับ ครับผม
คิดไว้โดนแล้วบ่ครับก่อนสิมาอยู่บ้าน
ประมาณโอ้หลายปีเลยครับ แต่ว่าบอกบ่ได้ว่ามันอยู่ในแบบ ฝังอยู่ในใจตลอดว่าสักมื้อหนึ่งสักมื้อหนึ่งถ้าเราแบบอิ่มตัวแล้วเราสิกลับมาประมาณ
อ๋อแสดงว่าเฮ็ดงานไปนี่ก็คือความคิดของเรานี่อยู่นาอยู่บ้านตลอด
ครับ ครับผมบ่เคยมีความสุขที่ไปเฮ็ดแบบ
<laughs>
ได้เงินก็จริงครับแต่บ่มีความสุขอยากมาอยู่ใจว่า
อืม
อยากกลับมาอยู่สิเด้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง ปลาเลี้ยงกบคือเพิ่นเฮ็ดนี่นะประมาณนี้นะครับ
ครับ
เห็นทางอันยูทูบเบอร์เพิ่นเฮ็ดช่องหลายๆเราก็ประทับใจเราก็สิเรียนรู้ตรงนั้นครับผม
อ๋อแสดงว่ามีใจมาก่อนหลายปีแล้ว
ครับผม
มันก็เลยใจบ่อยู่แล้ว
ครับผมใจบ่เอาใจบ่อยู่แล้ว
ถึงจุดๆนี้ก็มาเลย
ให้เท่าใดก็บ่อยู่ให้เงินเดือน 200,000ก็บ่อยู่ครับอยากกลับมาอย่างเดียว
<chuckles>
หลายคนก็จะว่าโอ้ยโง่โง่คัก
อืม
แต่เขาว่า เฮารู้ในใจเฮาว่าเฮาคิดอิหยังอยู่เฮาต้องการแบบใดนะครับ
ครับ
ว่าใจเฮาเนี่ย พอส่ำใด คนเฮาต้องรู้จักคำว่าพอก่อนครับถ้าพอก่อนปุ๊บถ้ากลับมาอยู่บ้านมันจะมีความสุขครับผม
ถามหนะครับความสุขระหว่างปัจจุบันนี่เรามาอยู่บ้านกับอยู่พู้นมันต่างจั่งใดความแตกต่างระหว่างอยู่อเมริกากับอยู่บ้านเรานี่มันต่างจั่งใดตอนนี้
ครับผมมันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ อเมริกานี่เป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้วอิหยังก็ทันสมัยทุกอย่าง ผู้หลายคนใฝ่ฝันที่อยากไป มันแบบ สิ่งอำนวยความสะดวกดีทุกอย่างครับไม่ต้องว่าค่าเงิน1เหรียญเท่ากับ33 34บาทนะครับ
ครับ
บาทเนี่ยกับมาอยู่บ้านเนี่ยมันสิต่างกันเฮาบ่มีรายได้ผมมาอยู่บ้าน4เดือนผมบ่เคยมีรายได้แต่ว่าถามว่า กลับมาจากอเมริกามีรายได้สูงบ่ เอ้ยเก็บเงินได้หลายบ่ ก็บ่หลายครับก็พอได้ส่งลูกเรียน ได้ ส่งนั่นนี่เลี้ยงพ่อแม่ญาติพี่น้องล่ะครับแต่ว่า โดยที่เรามาอยู่แล้วปุ๊บเราบ่มีรายได้อิหยัง4เดือนเนี่ยแต่ว่าเราอยู่ได้ผมก็พยายามสร้าง สิพยายามสร้างแหล่งอาหารเพื่อลดค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันก็บ่ได้ควักเงินเก่าออกมาใช้เรื่อยๆประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็นี่แหละครับแหล่งอาหารถึงแม้ว่า มันจะบ่หรูหราเนาะแต่ว่ามันก็ปลอดภัยเดะ
ครับ ครับผม
เราบ่ได้ซื้อ
บ่มีสารพิษ
บ่มีสารพิษ
ครับผม
กินเราก็ปลอดภัยบ่ต้องเสี่ยงต่อโรคนั้นโรคนี้
ครับผมอยู่อเมริกานี่บ่มีเงินบ่สามารถอยู่ได้ครับ
อา
มีเงินซื้ออย่างเดียว
ซื้อกินอย่างเดียว
ซื้อกินอย่างเดียวผักต้องมีไม่กี่อย่างเข้าบนห้างอย่างเดียว
อือฮึ อืม
มีบรอกโคลีแครอท
อืม
บ้านเรามีทุกอย่างครับผักบุ้งน้ำนาเก็บกินได้สบายมากนี่แหละครับมันเป็นความประทับใจ
ครับ นี่คือจั่งซี้ล่ะนี่ไปเรื่อยผมก็อยู่จั่งซี้ล่ะอยากกินหยังก็ลงไปจั่งซี้ล่ะก็บ่ยาก
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็ยังว่ามันที่มันก็นั่นล่ะคือที่เว้ามาว่างหั้นนี่ผมเข้าใจ
ปลูก ครับผม
แต่คนอื่นอาจจะบ่เข้าใจ
ครับผม
ผมเข้าใจผมผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่คนอื่นยังบ่รู้ว่า
ครับผม ครับ
มันแม่นบ่มาอยู่บ้านแล้วบ่มีรายได้นี่สิอยู่ได้บ่จั่งซี้นะ
ครับ ครับ คนก็ว่าอยู่ครับ มันบ้ามันเป็นบ้าไปแล้วเขาว่า
<laughs>
ตี 3ตี 4ลงไปเฮ็ดอันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่แต่ในทางป่าทางหยังเนี่ยขุดเฮาเอาเฮามีความสุขเฮาอยากเฮ็ดนะครับอยากเฮาอยากให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างไวๆจังซี่ครับตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มยังบ่ทันแบบสวยงามอิหยัง
ก็นี่ล่ะส่วนที่ได้คือเราได้งาน
ครับผม ครับ
สำคัญคือได้สุขภาพ
ครับผม
สุขภาพกายสุขภาพจิต
ครับผม
ได้ออกกำลังกายยามมื้อเช้ายามมื้อแลงได้เพลิดเพลินกับมัน
ครับผม ครับผม
นี่แหละความสุขของคนที่มาอยู่บ้าน
ครับ
มันสิประมาณนี้บ่เกี่ยวกับเงินทองแล้วล่ะ
ผมก็ว่าหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกคือผมอยู่ครับ
อือฮึ
ที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นในกรุงเทพก็ดีจั่งซี้ต่างประเทศก็ดีพยายามเก็บเงินนะครับเด้ออย่าหลงระเริงเก็บเงินแล้วฟ้าวกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาเฮ็ด มันสิมีความสุขครับ มันสิเป็นความรู้สึกมันบางทีมันอธิบายกันบ่ได้ครับต้องถึงจุดนั้น
สมมุติว่าคนกำลังฟังอยู่ตอนนี้สมมุติว่าอยากกลับมาบ้านเดะต้องเริ่มต้นจั่งใดก่อนอันดับแรกนี่
วางแผนครับ
วางแผนก่อนบ่
ครับต้องวางแผนวางแผนแล้วเก็บเงิน เก็บเงินตั้งเป้าหมายไว้ว่าสิอยู่อีกจักปีจักปีจักปีจังซี่ครับถ้ายังบ่ทันพร้อมก็ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ญาติพี่น้องที่ไว้ใจได้ที่เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดท่า
อืม เฮ็ดไปก่อน
นะครับ ครับเฮ็ดไว้ก่อนอย่าเก็บเงิน เป็นก้อนปึ๊บทีเดียวแล้วมาเฮ็ดเที่ยเดียวเพราะว่าถ้ากลับมาเฮ็ดแนวนั้นปึ๊บเงินสิเบิดครับ
ครับ
เงินสิเบิดปุ๊บมันสิ เอาเงินเบิดปุ๊บอยู่ได้เด้อบาดนี้ต้องดิ้นรนหาเงินอีกเด้อบาดนี้แม่นบ่ครับ
ครับ
มันต้องถ้ามีโอกาสก็ส่งมาให้เพิ่นเฮ็ดไว้ครับ
โดยสำคัญคือปลูกมาปลูกไปก่อน
ครับผม
ที่ไม่อายุยืนอายุยาวเนาะ
ครับครับ
มาปลูกก่อนลดอันดับแรกต้นยางนายังก็ว่ากันไป
ครับผม
นี่ตอนแรกผมมาอยู่เสียตอนแรกผมอยู่แบบนี้นี่ต้นไม้ผมไม่จักต้น
บรรยากาศ ครับผม ครับ
ต้นไม้มีสักต้น
โลน โลนโลนเนาะ
นี่ผ่านมาครับนี่เบิ่งผ่านมานี่ภายใน5-6 ปีนี่ นี่
ม่วงก็หลายต้นใหญ่
นี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งข้างล่างครับ
ครับผม